สวัสดีค่ะ มาดูต้นไม้ที่ลงเมื่อวานกันนะคะ ตอนเช้านี้รดน้ำต้นไม้ไปแล้วนะคะ รดไปแล้วรอบหนึ่งตอนเช้า อุ๊ย ตัวอะไร แมลงปอ ต้นไม้ที่ลงเมื่อวานนะคะ ต้นนี้ แล้วก็ ต้นนี้ค่ะ ต้นที่สอง นี่ต้นนี้ค่ะ สามต้น และอีกสองต้นเนี่ย ห้าเดินไปเดินมา อีกสองต้นนี่คือต้นที่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ คืออันนี้ค่ะ นะคะ เอาหินมาล้อมไว้เวลารดต้นไม้จะได้ไม่ ต้นที่สี่แล้วก็ต้นที่ห้านี่นะคะ คือตรงนี้ขอบอกเลยว่า แต่ก่อนเป็นกองขยะที่เผาเป็นกองขยะใบไม้ขยะกิ่งไม้นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสวนหย่อมที่ลงทุนไปแค่150 บาทเองค่ะตอนนี้ งานต่อไปที่คิดว่าจะทำก็คือจะทาสีอันนี้นะคะกำแพงนี้ให้เป็นสีเดียวกับด้านนู้นนะคะ เปลี่ยนสีให้เป็นสีเดียวกันก็คือเป็นสีนี้นะคะ เนี่ยค่ะ งานต่อไปที่จะทำนะคะ จากกองขยะก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆที่ลงทุนน้อยมากแล้วก็นั่งเล่นได้นะคะ ไม่มีงูมาแล้วล่ะ เพราะว่าเรารื้อหมดแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็รอต้นไม้โตค่ะทำมาทั้งหมด3 วันนะคะ3 วันที่ลงต้นไม้ส่วนอีก2 วันนั้นเป็นการเก็บกิ่งไม้ใบไม้แล้วก็เคลียร์พื้นที่นะคะ